ช่างใหญ่เขาก็หน้าที่ของเขาก็คือ ทำการกุศล นะ แต่บางคนก็ดิ้น เห็นเขาทำบุญทำกุศลเขาทำเขาก็ได้แก่เขาถูกไหม แต่บางคนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคนละอย่างกัน นะคนละอย่างบางคนก็จะหาเรื่องหาราวกับเขาไม่เข้าใจคนพวกนี้เหมือนกัน <coughs> สวัสดีครับโอ๊ตเชียงใหม่นะครับผม นะ เขาทำบุญ อีกฝั่งทำบาป อีกคนนึงก็คอยด่าเขา เป็นไง แปลกไหมโคตรแปลกเลย <laughs> แปลกมาก ด่าเขาทุกรูปแบบ หาว่าเขาไม่ดีมั้งนิสัยไม่ดีมั้ง เจ๊น้อยนะครับสวัสดีครับผม แต่ ตัวเอง ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ แต่ไปว่าคนอื่นเขาไม่ดีเห็นไหมคนไม่ดีเป็นไง เป็นสะพานบุญ เชิญ FC หลายๆท่านนะครับติดต้นกันนะคนละ500คนละ 1,000 คนละ100 200ได้หมดไม่จำกัดนะครับติดต้นกันเนี่ยนะครับทำบุญเนี่ย เขาไม่ได้ระบุไว้นะว่าเฮ้ยต้องติดเท่านู้นเท่านี้นะไม่ได้ระบุยอดเงินนะครับว่าเท่าไหร่จะทำบุญมากน้อยก็ทำบุญเหมือนกัน ใครมีทรัพย์มากก็ให้มากไม่ได้มีปัญหานะ มีน้อยก็ให้น้อยก็ไม่ได้มีปัญหา FC ใช่ไหม ก็ช่วยกัน ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับมันก็แค่นั้น ทำแต่อย่าไปทำให้มันเยอะจนกว่าเราเนี่ยทำไม่ไหวหรือว่าทำให้เราเนี่ยลำบาก ทำให้เราทุกข์ยากทำบุญไปแล้วเนี่ยเกิดความลำบากเนี่ยอย่าทำ ทำแล้วเดือดร้อนตัวเองก็อย่าทำ <coughs> ทำให้มันพอดีทำให้มันเล็กๆน้อยๆ ถือว่าเอาเศษเงินของเราเนี่ยไปทำบุญแค่นั้นเอง ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ได้บุญด้วย แต่อย่าไปทำโอ้โหทำเอาหน้านะทำเอาหน้าตาโอ้ทำเกินแล้วก็กลับมาฟาดแม่ม่าเหมือนเดิมเนี่ยไม่ใช่นะ ทำอย่างนั้นอย่าทำเลย ไม่ได้บุญหรอกมีแต่บาปทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะทำบุญไปแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อนอย่าทำนะ อย่าทำแบบนั้น มันไม่ได้บุญหรอกมีแต่บาป บางคนก็เห็นไหมเขาทำบุญกัน สร้างนู่นทำนี้ทำนู่นทำนี้แต่พวกนี้มันก็คอยติอยู่นั่นแหละโอ้โหอันนี้ยังไม่เสร็จเลย เลี่ยไรกันอีกแล้ว แน่มันพูดอย่างนั้นเลย เลี่ยไรกันอีกแล้ว อันนั้นยังทำไม่จบเลยเพิ่งจบไปนี่โอ้ต่อกันอีกแล้วโอ้โหเปรี้ยบุญอีกแล้ว เอ้า เขาไม่ได้บังคับว่าให้ทำนะ <coughs> เขาบอกใครอยากทำก็มาทำ ใช่ไหมนะใครอยากจะทำก็ได้ใครหยุดไปก่อนก็ได้ทำบุญที่ผ่านมาทำแล้วใช่ไหม งานนี้ก็อย่าเพิ่งทำก็ได้เขาไม่ได้ห้ามว่าทำจนกระทั่งตัวเองเนี่ย ไปไม่ไหวจนไปแล้ว ไม่เกี่ยว เพราะอะไรนะ คุณหยุดไปก่อนก็ได้ถ้าเกิดทำแล้วมัน ไม่สบายใจทำแล้วทำให้เราเนี่ยอับจนลงก็อย่าทำแค่นั้นเองง่ายๆเลย ทำแล้วไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนทำยังไงอ่ะ ก็ทำแต่ได้น้อย มันไม่ไหวก็หยุดพักได้เขาไม่ได้ห้ามเนี่ยว่าต้องทำทุกวัดเลยทุกคนทุกครั้งที่ เปิด ทำการทำบุญเนี่ยก็ทำทุกครั้งไม่จำเป็นขนาดนั้นไม่ไหวก็อย่าทำ ทำเฉพาะที่มันไหวแค่นั้นเองเขาไม่ได้บังคับในการทำบุญ นะเอาจริงๆบางที่อื่นไม่รู้แหละนะที่อื่นอาจจะบังคับเฮ้ยต้องทำนะไม่ทำไม่ได้นะโอ้โหนะ ต้องจ่ายเงิน เหมือนบังคับอ่ะ เห็นไหม อันนั้นไม่ได้บุญหรอกอย่าไปทำแบบนั้นนะครับอย่าไปบังคับเขาเขาทำด้วยความเต็มใจเนี่ยมีความสุขทำแล้วมีความสุขทำไปได้แล้วก็ได้บุญด้วย แต่ถ้าคุณบังคับให้คนอื่นเขาทำเนี่ย นะ ไม่ทำก็ด่าเขาอย่างนี้โอ้โหอันนี้หนักเลย เหมือนกับคนแจกซองผ้าป่านะเดินไปตามร้านค้าทั่วไปตามร้านอาหารตามอะไรก็แจกซองผ้าป่าให้เขาไม่รู้มันไปทำวัดไหน มันมาทำทำไมแบบนี้นะมันไม่ได้บุญหรอกแบบนั้นนะคนละ10 20เนี่ยไม่รู้ไปถึงวัดหรือเปล่า แต่อันนี้ถึงแน่ๆถึงแน่ๆทำบุญให้เห็นแน่ๆว่ายอดเงินรวมแล้วเท่าไหร่ ใครที่ส่งมา ถามว่าเขาหากินตรงไหน มันบอกเนี่ยมีแต่ทำบุญทำบุญกัน ไม่เห็นไปทำมาหากินอย่างอื่นเลย สิทธิ์ตรงนี้ก็ไปทำตรงนั้นแล้วเอาเงินจากไหนมาก็ว่างั้น <coughs> เอ้าก็เงินจากขายของไง เงินจากทำจาก YouTube ไง มันจะตรงไหนอ่ะ นั่นไงเงินของเขาอ่ะที่มาน่ะ มาจากทำ YouTube มั่งมาจากขายของ แม่ FC ก็สนับสนุนช่วยกัน เขาไม่ได้เอาเฮ้ย ทำ1,000ใช่ไหมเอาแบ่ง ให้วัด50ใช่ไหมให้วัด500ตัวเองเอาไว้500ไม่ใช่อย่างนั้น FC เขาทำบุญมาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้นไอ้ที่จะได้ก็คือ ได้จากการขายของ ได้จากการทำ YouTube เห็นไหม ไอ้แต่พวกนี้มันไม่คิดอย่างนั้น มันบอกว่าเนี่ยสงสัยต้อง วัดครึ่งกรรมการครึ่งหรือเปล่า ทำไมเขาถึงต้องทำตลอดเวลานู่นนี่นั่น ใครจะไปทำเอาเงินแบบนั้นมาทำกินถูกไหมนะเอามามันก็บาปแก่ตัวเองเอามาก็จะอยู่ไม่ได้นาน ตรวจสอบได้นี่ แต่ก่อนมันพยายามตรวจสอบอยู่ว่า ได้มาเท่าไหร่ ใส่วัดให้วัดไปเท่าไหร่เห็นไหม มันมีอันเนี้ยเขาก็ไลฟ์สดให้ดูดิถ้าเขาจะงุบงิบกันเนี่ยเขาต้องไม่ไลฟ์สดสิ FC ทำแบบงุบงิบงุบงิบ เอาเลย แต่นี่เขาไลฟ์สดในนี้นะ <coughs> แม่จินตนาโอ้วันนี้ 1,000แม่มะลิ วันนี้ไป500นะชูเลยนะครับต้นติดต้นกันไป500วันนี้ เห็นไหม เขาก็ระบุชัดเจนกูก็นับแต่ยอดเงินรวมเท่าไหร่ วันนี้ได้เท่าไหร่วันนู้นเท่าไหร่ก็รวมยอดกันเข้าไป เราก็จะ นำส่ง เท่าไหร่ก็เท่านั้น เขาไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนี่ ถามว่าเขาหักไหมไม่หักเลยสักบาทนึง ก็ การเดินทางนู่นนั่นเขาก็ อาศัยนี่แหละ การขายของหรือไม่ก็แม่ FC เขาก็จะให้ค่าน้ำมันไปต่างหากถ้าเดินทางไกล ก็แค่นั้นก็คือนี่คือตำแหน่งที่เป็นสะพานบุญ ถ้าเป็นคนอื่นเป็นไง กูเชิดแล้ว <coughs> กูหนีแล้วโอ้โหได้ตังค์โอ้โหตังค์แม่ง 3-4 แสน กูไปก่อนแล้ว ไอ้อย่างนั้นทำครั้งเดียวเลิกเลยเอาจริงๆทำครั้งเดียวก็คงจะทำกันต่อไปไม่ได้แล้ว ก็ต้องเลิกแต่นี้เขาทำกี่ครั้งกี่ครั้งแม่ FC เขาก็ช่วยทำตลอด ขอให้บอกเรื่องการทำบุญ ก็บอกแล้วฝั่งนี้คือสายบุญ นะ ไม่ใช่สายด่าฝั่งนู้นมันสายด่า ด่าเขาแล้วเขายับยั้งได้ไหม ไม่ให้เขาทำได้ไหมยับยั้งได้ไหมไม่ได้ครับ ไปสกัดกั้นไม่ให้เขาทำบุญคนพวกนี้บาปมากนะเขาจะไปทำบุญบูรณะวัดวาอารามแต่พวกนี้ไปสกัดเขาไม่ให้ทำ แต่ถามว่ามันทำไหมไปสกัดเขาแล้วมันทำเองไหมไม่ <laughs> ไม่ได้ทำเหมือนกัน แต่อาศัยอยากจะสกัดเขาไม่ให้เขาทำกลัวเขาจะได้บุญเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ เขาอาจจะทำเยอะแล้วได้เยอะเกินไปแซงหน้าแซงตาตัวเองไป มันแซงไปไกลแล้วปัจจุบันเนี่ยห่างไกลมากแล้วล่ะ ไม่กลับมาคือพูดง่ายไม่เห็นฝุ่นละ ไปไกลมากนะ เขาทำทุกวันนะทำบ่อยๆด้วยไม่ใช่ทุกวันนะทำ อาจจะเดือนเว้นเดือนหรืออาจจะเดือนต่อเดือน ก็ทำไปเรื่อยๆ <coughs> เห็นไหม คนอื่นทำไหมล่ะ เห็นคนอื่นเขาทำไหมไม่มี สมัยก่อนเห็นไหมมีการวิ่งมีการ ว่ายข้ามน้ำมีการวิ่งมีการอะไรเพื่อจะบริจาคไปช่วยเหลืออันนู้นอันนี้ แต่เขาก็ทำแค่ไม่กี่ครั้งนะแล้วเขาก็หยุด <coughs> เขาทำไม่กี่ครั้งเขาก็หยุด แต่นี้เขาทำทั้งปี <laughs> อาจจะได้ไม่เยอะเท่าเขานะ อันนั้นเขาทำทิ้งหลายสิบล้านได้มาหลายสิบล้านบริจาคทิ้ง ทั้งทั่วประเทศ อันนี้ก็ทั่วโลก <coughs> ทั่วโลกเหมือนกันแต่มันอาจจะไม่เยอะมากแต่มันทั้งปีนะอย่าลืมมันทั้งปีนะ แล้วก็กระจายเขาเรียกว่ากระจายรายได้ ให้แก่วัดวาอารามให้แก่ การศึกษานะสถานศึกษา ช่วยทุกอย่าง มันก็ได้ เจ้านี้ก็ 300,000 400,000 ก็อยู่ประมาณนี้ 2-3 แสน 4 แสน ก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าช่วยทั้งปี โอปีก็หลายตังค์อยู่นะ หลายล้านเอาง่ายๆเห็นไหม บวกเข้าหลายๆปีเข้ารวมๆโอ้โหมันเป็นเงินหลายสิบล้านเลย FC จาก ถ้าไม่ไหวก็หยุดแค่นั้นเอง แต่ส่วนมากแม่ FC เขาก็มีรายได้อยู่แล้วถูกไหมล่ะเขาก็เป็นคนที่มีตังค์อยู่แล้วเอาง่ายๆมันถ้าคิดว่า ทั้งเนื้อทั้งตัวแม่มีอยู่1,000แต่ไปทำบุญซะหมดเลยทำบุญซะ900เหลือ100มันอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นก็อย่าทำ ทำแล้วมันทำให้เราเดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนก็อย่าไปทำเถอะ ทำไม่ได้บุญหรอก ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ด่าอีก ไอ้พวกนั้นก็ด่าอีก แล้วมันก็ชอบว่าอยู่แล้วว่า คนที่ช่วยเหลือช่างใหญ่มาโดยตลอด ว่าเวลาเขาป่วยไม่เห็นถามถึงเขาไม่เห็นพูดถึงเขา มันก็ทวงเขาอยู่งั้นแหละ พูดถึงเขาบ้าง นะ พูดถึงคนนี้บ้างคนนู้นบ้างนะครับ ถามว่าเขาไม่พูดเหรอเขาก็พูด ไม่เห็นจะไม่พูดเลยเขาก็พูดอยู่ คนมันมีอคติไอ้ซี คนมันมีอคติ มันก็พูดอยู่ตั้งนั่นแหละ มีอคติ อันไหนก็ไม่ดีสักอย่างเขาทำขนาดนี้มันยังบอกไม่ดีอยู่เลย ไม่รู้จะทำให้ขนาดไหนถึงจะบอกว่าดี เอาง่ายๆ ถ้าย้ายไปอยู่ฝั่งมันแล้วเนี่ยมันก็จะบอกว่าดี <laughs> นะ ถ้าย้ายไปอยู่ฝั่งมันแล้วเนี่ยดีแน่นอนแค่นั้นเองแต่ถ้าอยู่ฝั่งนี้นะมันบอกไม่ดีอย่างเดียวไม่เคยดีสักอย่างนะชีวิตที่เกิดมา เห็นไหมชัดเจนไหม FC นะชัดเจนนะ คนพวกนี้เป็นแบบนั้น ไม่รู้จะแก้ยังไงไม่รู้จะ ว่ากันยังไงสุดท้ายมันก็ ไปเอง ชีวิตคนเรามันอยู่ไม่ได้ตลอด100 ปีหรอก FC เดี๋ยวก็ตายจากกันไปแล้ว เพราะฉะนั้น ในระหว่างที่อยู่ทำในสิ่งที่ดีก็พอ นะบางคนไม่ดีก็ช่างหัวมันเพราะยังไงมันก็คงไม่เกิดมาอีกแล้วล่ะ อาจจะไปเกิดเป็นหนอนนะครับ อยู่ในห้องน้ำนะครับ เป็นหนอนที่ไปเจาะที่กินหมานงหมาเน่าไป มันจะเป็นอย่างนั้น คนพวกนี้มันจะไม่ได้ อยู่ดีกินดีหรอก เพราะว่ามันชอบพูดในสิ่งที่เลวร้ายไง สิ่งที่เน่าๆพูดในสิ่งที่เหม็นๆ ก็จะคนพวกนี้ก็จะเป็นแบบนั้น ยัดเยียดแต่เรื่องราวให้เขานะ คุณสมพรนะขอบคุณ วิสุดานะครับ ก็ เรื่องราวนะครับใน4กก็ถามว่ามันมีประเด็นอะไรมันก็มีบ้างนะเรื่องประเด็นเรื่อง การดำรงชีวิตอยู่ที่นี่ เห็นไหมมีแน่ๆ จะไม่เหมือนคนอื่นจะไม่เหมือนที่อื่น ที่นี้เป็นประเด็นทุกที่ ที่เหยียบย่างเข้ามา แล้วก็เหยียบย่างออกไปก็จะเป็นประเด็น ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมเขาถึงสร้างแต่ประเด็น เพราะถ้าไม่มีประเด็นเขาก็ไม่ชอบไง เขาชอบให้มันมีประเด็นมีจนกระทั่ง ตัวเองได้รับหมาย <laughs> มีเยอะไปนะแบบนั้นนะ FC นะมีเยอะไป ทำให้ตัวเองเดือดร้อนเลยซวยเลยนะครับ แล้วก็พยายามจะหลบเลี่ยงหลบลี้หนีหมายนะ FC นะ ได้ข่าวว่า ป้ายนะครับ FC นะ ป้าย สาขา2ก็เขาบอกว่าใกล้จะลงมาปักแล้ว FC ป้าย ป้ายทำการ เรื่องราวนะครับ ที่ติดถนนนะครับมีโอกาสที่จะมาปักแล้วนะครับใกล้เวลาแล้ว เพราะว่าน่าจะเดือนกว่าเข้าไปแล้วเนี่ย พอปักป้ายปุ๊บ อันนั้นเขาโดนพูดง่ายๆว่าเป็นเกิดการเป็นข้อพิพาทกันแล้ว ข้อพิพาทเขาก็จะ ยึดคืนเข้าสู่หลวงนะครับ ยึดคืน สู่ป่า ตรงนั้นอาจจะไปทำเป็นป่าไม้ป่าสงวนนะครับเป็นป่าชุมชนต่อไป เห็นไหม เขาจะไปให้ใครหรือไม่หรือยังไงเนี่ยอันนั้นก็รอโอกาสหน้าแล้วกัน ว่าจะให้หรือเปล่าหรือไม่ให้ <coughs> ก็เป็นไปได้ ได้ออกมาทั้ง สองรูปแบบ นี่แหละ ก็คอยดูกันต่อไปนะครับว่า จะสร้างต่อไปหรือไม่หรือยังไงนะ แล้วก็ วิมานก็เลิกสร้างแล้ว FC นะวิมานก็เริ่มจะพังทลาย <laughs> นะ ลงทุนไปไม่ใช่น้อยนะแอดบอกเลยลงทุนเยอะมากงานนั้นลงทุนไปเยอะมากแล้วก็หยุดสร้างแล้ว แอดผ่านมาก็ไม่มีใครสร้างแล้วนะไม่ได้สร้างต่อ เรื่องราวตัวเองก็ต้องเยอะนะ FC ดูเอา เรื่องราวของตัวเองก็เยอะแล้วก็ สร้างตัวนี้ก็ต้องใช้เงิน จ่ายเงินทุกวันถ้าเกิดสร้าง เดี๋ยวค่านู่นค่านี่ค่านู่นค่านี่มันไม่พอไง มันไม่พอแล้วก็ ข้าวของก็ขายไม่ค่อยได้ เขาขายจนเขาซื้อไปจนกระทั่งไม่รู้จะไปแจกใครบ้างแล้ว เสมอใส่เนี่ย เสื้อผ้าชุดหนึ่งเนี่ยใส่ได้เป็น10 ปีแล้วมันก็ไม่พังหรอกจริงๆซื้อนี่เต็มตู้อ่ะเอาพูดง่ายห้อยไม่รู้จะห้อยไงเอาเต็มตู้เอา อะ มันก็ไม่พัง ใช่ไหมล่ะ ซื้อมาเนี่ย7 วันเอา7 ชุดพอ <laughs> ใช่ไหม มันก็ใส่ได้แล้วไม่ซ้ำเลย7 วันไม่ซ้ำกันเลย วันจันทร์มาใส่ใหม่อีก ก็จะวนไปอยู่อย่างนั้นน่ะจะไม่ค่อยซ้ำกันเอา7 สีเลยก็ได้7 ชุด ชุดละสีละสีละสีไปเนี่ยก็ครบหมดแหละ มีแค่นี้ก็น่าจะพอหรือเปล่าแต่บางคนมีล้นตู้เลย โอ้นับไม่ได้เลยว่ามันเท่าไหร่มันเยอะมากเพราะมันไม่พังไง FC มันไม่จะพังง่ายๆนะเรื่องพวกนี้ เขาก็ซื้อไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะไปให้ใครแจกใครบางคนก็ไปแจกแจกแจกจนอิ่มตัวแล้วอ่ะ อันนี้ก็ได้คนนู้นก็ได้แจกไป ปัจจุบันก็เลยการค้าขายตรงนี้มันก็เลยน้อยมันไม่เหมือนอาหารนะครับอาหารเนี่ยมันกินทุกวันคุณไม่กินก็ไม่ได้ คุณต้องกินทุกวันทุกวันเนี่ย ไม่กินก็ไม่ได้มันต้องกินไง ก็ต้องมีการซื้อขายกันนะครับมีการขายได้ตลอดเวลาเพราะมันเป็นของกิน แต่ถ้าเป็นของใช้เนี่ย โอกาสที่จะซื้ออีกเนี่ยมันน้อยใหม่ๆเขาก็ช่วยอยู่ นานๆเขาก็ช่วยไม่ไหวนะครับมันเยอะแล้วเขาบางทีเขาซื้อมาเป็นตันเลยอย่าไปคุยเป็นชุดดีกว่าเป็นตัน <laughs> คุยกันเป็น50 โล100 โลต้องคุยกันเป็นกิโลกิโลนะ เพราะอะไรมันเยอะ มันเยอะมาก ใหม่ๆก็ดูเหมือนจะได้ดี